ในเพลงนี้เท่านั้นเองแต่เนื้อเสียงยังไพเราะเหมือน
อีกมาทันแล้วครับ ที่ได้ทันแล้ว
สวัสดีครับน้องภูมิน
ไปสวัสดีครับทิ้งก่อนเร็ว
สวัสดีครับพี่นาคิ
ครับ
น พี่นาคินทำอะไรครับ
จำเสด็จครับ
ซ้อมสไลเดอร์ครับ
อาคุณมินจ๋า อย่าขึ้นไปทางนู้นเราไอ้สอบกันนะ
อืมเดี๋ยวไอ้ซ่อมก่อนนะว่าสันไอ้เบาไทย เอ้ย
มันจะพังแล้วเนี่ย จะพัง มันจะพังเห็ดเก่าๆ นี่
ตาเอ
แต่เดียว
มื่อนี้เลขออกตัวไหนลูกมื่อนี้เลขออกตัวใด
มันจะคิดเป็นผู้ใด
พี่นาคินก็เป็นพี่ชายน้องภูมิน
บ้า
น้องภูมินก็เป็นน้องชายพี่นาคิน
บ้า อามินเป็นผู้ใด ไม่น่าจะเป็นเป็นผู้ใด
อามินเป็นลูกแม่นกนาคินก็เป็นลูกแม่นก
บ้าอามินเป็น อามินเป็นคุณหมอ
อ๋อมินเป็นคุณหมอนาคินเป็นบุรุษพยาบาลใช่ไหมลูก
อามินเป็นอะไร
อามินเป็นคุณหมอ
เป็นอะไร
คินเป็นพยาบาล
ไม่ต้องเป็นอะไร
แม่นกเป็นแม่
บ้าไม่ต้องเป็นพยาบาล
อ๋อแม่นกก็เป็นพยาบาลโอเค
อีจาเป็นอะไร ไม่ต้องอีจาเป็นอะไร
จ๋าเป็นพ่อ
บ้าอีจาเป็นพยาบาล
อ๋อโอเคโอเค มันจะตกได้ลูกผู้มินนั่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 น
อ้าวที่สมยุ อ้าวสมยุ
ระวังในการร้องทั้งที่ร้องได้ดี
อ้าวขับถึงดิ้น
มันไม่เปิดแต่มันมันดีที่แก้วเสียงหนูเพราะและมัน
มันจะตกบ่เอาลูกบ่เอาลงมาเร็ว
อ้าวสมยุ
และยังไม่เป็นธรรมชาตินะครับยังไงก็แล้วแต่วันนี้ในความเห็นส่วนตัวเบื้องต้นคือตีเสมอได้ แต่จะชนะหรือเปล่ารอพิสูจน์ครับ
สถานการณ์ของเชฟในตอนนี้น่าเป็นห่วงจริงๆและคณะกรรมการติไปไม่น้อยทีเดียว
กังวลใจเล็กๆค่ะเพราะว่าตอนนี้เราหมดพลังแล้วแล้วมันก็ส่งผลต่ออารมณ์เพลงด้วยค่ะแต่หนูก็เต็มที่แล้วสำหรับวันนี้
และนี้มันเป็นการนำเงินห้าหมื่นบาทไปผ่าตัดเขาให้แม่ของเธอจะต้องดับสลายหายไปเหลือเพียงคราบน้ำตาหรือไม่ช่วงหน้ารู้กัน ต้องเจอกัน
วันนี้คุณจะได้พบกับการปะทะกัน ครั้งนี้ครับ
ซึ่งก็ไม่อยากแข่งเลยแต่ มันจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
พี่น้องกินสองแค่น้ำปลาให้หยัง
พยาบาลตรวจคนไข้
ว่าให้น้ำปลาแค่ของเล่น
อ๋อพยาบาลทำของเล่น อย่าเหลือกมาลูกอย่าเหลือกมา มันสิบ่มีมันนั่งเล่นนะมันสิหกเนี่ยลูก
แต่ข้าวใส่ค่ะ คุณพยาบาลจะกินข้าว
อ๋อ คุณพยาบาลจะไปกินข้าว ไข่ดาวเหรอลูก
ไข่ดาว
แค่ร้อยยี่สิบบาทถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
ไข่ดาว
วันนี้ทำอะไรกันบ้าง
ไปใส่ลูกไปใส่ผู้มิน ผู้มิน โอ้เขาได้ยินเสียงกันอันนี้ร้องเพลง ลากมาให้ยังลูก
แล้วก็จะเอามาเล่น
อู้ลากมาเล่นให้ยังเอามาเล่นตัวต่อนะ
ค่ะ
อ่าไปเล่นไป
คุณพยาบาลจะมากินข้าว
เอาคุณพยาบาลจะมากินข้าว เทแล้วเก็บด้วยนะครับ ถ้าใครเล่นแล้วไม่เก็บไม่ให้เล่นอีกนะครับ เล่นแล้วต้องเก็บนะครับ
คุณหมอมากวน
คุณหมอก็ต้องไปตรวจพยาบาลด้วยกลับไปกับพยาบาล ต้องทำงานร่วมกันทำงานกันเป็นทีมครับ สามัคคีกันนะครับ
ครับครับโอ้ตอนนี้ครึ่งหนึ่ง
ไหนไหนดูซิโอ้มีเครื่องบินด้วยเหรอลูก
นี่
เก่งเก่งเก่ง
ที่คุณทำอะไรกับข้าว
ที่ทำกับข้าว
ตอนนี้ยังไม่ลง
ตะหลิวลูก
ตะหลิว
อืม
ตะหลิวตะหลิวครับ ตะหลิวตะหลิว ตะหลิวกระทะกระทะกระทะ
ครับ มีกระทะ
เอาไปชิมโดย
ทำกับข้าวให้กินหน่อย หิวข้าวแล้ว มีอะไรกินบ้างครับ
คุณพยาบาลไม่ต้องมากินยังไงจะกินพยาบาลไม่กินจะกิน อะไรนะ
คนขี้ดื้อ
ตอนนี้นะคุณพยาบาล
โอ้รถปูนพยาบาล
นี่
เก่งเก่งลูกเก่งเก่ง
แต่นั้นไม่มี
ไม่มีเหรอลูก
แต่เสื้อมาให้ค่ะแต่ของเห็นมาเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่
ถ้าไปห่างมาเด็กของเห็นมา แต่เมื่อเช้าไม่ได้ไม่ได้ไปนำ แต่เช้าเช้าไม่ได้ไม่ได้ไปนำแต่ อาจจะได้ฝา ปิดได้กันนะคะ
ครับ
คุณพยาบาล
ครับ
หิวข้าวไหม
หิวครับ
เออกินอะไรดี
กินอะไรดี
แล้วที่เขาเอื้อมอะไรไม่นก
กินอะไรดีภูมิน
ไม่นกจะเรียกอะไร
กล้วยลูกกล้วย
จะกินด้วยจะกินกล้วยเหรอคะ
ครับผมกินกล้วยครับ
เอาไม่นกเป็นผู้หญิงไม่นกก็บอกค่ะ
ไม่นาคินเป็นผู้ชายนาคินก็ต้องพูดครับ
มอไม่นกก็บอก
แม่นกพูดค่ะเพราะว่าแม่นกเป็นผู้หญิง
เอาไม่นกก็ที่ที่ที่มันกล้วยค่ะไม่นกก็พูดค่ะไม่นกก็พูดครับ
อ๋อเอาไม่เอาไม่แม่พูดค่ะก็ได้ เอาขนมหวานหน่อยค่ะ
ค่ะ
นาคินก็ต้องพูดครับสิลูกนาคินเป็นผู้ชาย
ไม่นกเป้า
เอาขนมปังหน่อยค่ะ
เอาไข่ดาว
เอาไข่ดาวหน่อยค่ะ
เอากล้วย
ต้องมีครับด้วยลูกครับ
ครับ
พูดเพราะๆหน่อยนะไหนนาคินลองพูดครับสิ
สวัสดีครับ
ครับดีๆลูกครับ เร็วๆ ไหนสวัสดีครับทำไงลูกท่านผู้ชมดูอยู่เร็ว
โอ้ยถ้าจะบันห้านแล้ว
เอาพยาบาลฮอนทำไมพยาบาลไม่เปิดพัดลมล่ะลูก <laughs> โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำงั้นนะแม่ทำให้ลูกเดี๋ยวได้ทำให้
ไม่
ไปไปรอเลยไปเล่นรอเลย ไป
แม่ก็ขวาคุณ
เย็นหรือยัง
เย็นแล้ว ไข่ดาวสุก
ไข่ดาวเอาสุกๆนะครับ
ครับเขาเป็น
ภูมินภูมินครับ
ไปจับ
ไปจำไปจำไปจำ เว่าอีหยัง <laughs> ประจำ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 
ตอนนี้จะตรวจตอนนี้จะตรวจ
ฟังบอลลูเรื่อง ไหนครับ อ๋อที่ตรวจครับ
ที่ตรวจคนไข้
ครับผม
แล้วพยาบาลว่าจากขา
ครับ
ว่าจากขาที่จะพยาบาลจะกินข้าว
โอเคครับ
มาดูของเขาหน่อยทำกับข้าวให้กินเร็ว
มาเร็วจ้า
เรียกพ่อเรียกพ่อจาก
เร็วเร็วพ่อจาก
มาดูนายคินทำกับข้าวหน่อยครับ
มาดูนพยาบาลท่านทำกับข้าวหน่อยเร็ว
อร่อยอร่อยนะลูก
อะไรอร่อย จะเอาไปคนนั่งอย่าง
แต่บางทีพยาบาลคนไหนที่ดื้อๆปูปูปู
ไม่เจ็บ พี่เจ้าหู
แล้วหลายคนก็เฝ้ามองหากุมารทอง
พี่เจ้าหู
เพราะกุมารน้อยเขาจะให้ตัวไหน
เจ้าหูเนี่ย
วันนี้กุมารทองภูมินจะให้เลขตัวไหนเนาะ
อุ้ยไข่ดูที เอา เอาลองทำดูพร้อมไหมเอากดแล้วครับ ไม่กดครับไม่มีตัวไหนแล้วครับ นะ
ยังไม่ถึงเวลาให้ครับ เห็นไหมเขาจะปัดทิ้งถ้าเขาไม่ให้เขาจะปัดทิ้งก่อนครับรอเย็นๆนะครับ อ่ะกดแล้วกดแล้วอ่ะมั่วมั่ว
เขาส่งคืนแล้วครับ
เขาไม่ให้ครับ
ให้นะครับตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์ให้
หาอารมณ์ดีเขาจะกดให้รถดอก
อู้ อะไรนี่ครับ อะไรครับ
จ้าจะนี่จ้าสีอะไรเนี่ย
วิไข่ดาว
บ้าบอกมันคืออะไร
คืออะไรถามลูกว่านี่คืออะไรครับ
โอ้ นี่คืออะไรลูก
ไข่ดาวครับ
โอ้นี่ว่าไข่เจียว
เดินไปเลยแม่กะตีกัน
ครับคุณว่าจังไหนครับ
เรื่องบ่ได้บ่ฮู้เรื่องว่าสิได้ ก็สร้าง บ่อู้มันเอา
พูดจริง
ให้มันซื่อๆบ่ทันนอนก็
กุมารทองกุมารทองขอหวยหน่อย
ขึ้นขึ้นไปอะไรมา
ฉี่ช้า
อะไรมาจ้าตอนนั้น ขึ้นไปอะไรมาตอนนั้น จ้าว่าพี่จ้าขึ้นไปอะไรตอนนั้นอ่ะ
กินไปอะไรตอนนั้นอาจ๋ากินไปอะไร
ตอนไหนล่ะ
ตอนไหนลูกตอนไหน
สมัครเรียนละวะ เขาบอก
ตอน ตอนหนูตอนหนูตื่น ตอนหนูตอนหนูไป ไป ไปคนแก่น
เนี่ย
ตอนตอนหนูไปคนแก่น ตอนหนูไปคนแก่น
เขาบ่ได้เฮ็ดของเจ้า
โอเคเดี๋ยวเราจะมาขอหวยกุมารกันกุมารกดให้หรือยังกุมาร
มันไม่สนใจครับ
วันนี้กุมารไม่ให้หวยเลยกุมารอ่ะ
มันแล้วแต่เขาถ้าเขามีอารมณ์ให้เขาก็จะกดเอง
ไหนไหนแม่ขอกุมารก่อน มื่อนี้สิหายปะเนาะกุมารเนี่ยมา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  กุมารทองครับ ครับ เอ้ยจ้าจ้าจ้ากดให้แม่หน่อยครับแม่อยากได้หวยครับ เขาบ่สนใจว่ามื่อนี้ มื่อนี้เขาบ่ให้ <laughs> น้องเขาเรียนอยู่คำๆก่อนเอา บายบายจะขอเขา <laughs> เขามีอารมณ์นี่ผมแต่ตัดจูจีบ่ถึงนะ เนาะน่ะเห็นบ่เอาออกเอาออกโอเคเขาบอกเอาออก
เขาเอาแล้ว เขาเขาจะกดให้เอง เขาจะกดตอนมันออกไปแล้ว
กดให้มาสองงวดแล้วเด้
ป้าจะกินข้าวแล้ว
กุกุมารนี้ไม่แม่นเท่าไหร่ <laughs> แต่กุมารเนี้ยแม่น
อ้าว มาแล้ว
โอ้พยาบาลนะเนี่ยพยาบาลนะเนี่ย
แม่นนกเมื่อคืนป้าป้าเสีย
โอเค